ส่วนเรื่องของสถานการณ์นะครับล่าสุดในขณะนี้ปริมาณน้ำได้เข้าสู่บริเวณนี้
ถนนสายสามสี่เจ็ดบางปะอินบางปะหันด้านหน้าสวนสมเด็จพระศรีสุริโยไทยขณะนี้นั้นได้ถูกน้ำเข้าเอ่อล้นมาจากข้างทางท่วมเข้าถนนฝั่งขาเข้าน้ำนั้นท่วมสูงถึงสามสิบเซนติเมตร โดยเฉพาะทางกลับรถบริเวณนี้น้ำนั้นเข้าท่วมสูงถึงห้าสิบเซนติเมตรด้วยกัน ซึ่งระยะทางในการที่น้ำนั้นได้ท่วมอยู่ในขณะนี้ถึงสามร้อยเมตรส่งผลให้รถขนาดเล็กนั้นต้องใช้ความระมัดระวังในการขับผ่านบริเวณนี้ โดยปกติแล้วถนนสายนี้นั้นจะสามารถวิ่งได้ถึงสองเลนด้วยกันแต่ตอนนี้ต้องเหลือเพียงเลนเดียวเท่านั้นในการใช้สัญจรไปมา
สำหรับสถานการณ์น้ำที่หลายคนเป็นห่วงและก็วิตกกังวลนะครับว่าจะไหลเข้าสู่กรุงเทพมหานครหรือไม่
ขณะนี้ทางรัฐบาลได้เตรียมการสถานที่พักพิงให้อยู่ในสภาพสมบูรณ์สุดนั้นอยู่อีกสองแห่งด้วยกันนะครับพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะอยู่ที่ใดก็ตามนะครับถ้าหากท่านมีความประสงค์นะครับที่จะมาพักพิงในบริเวณศูนย์พักพิงดังกล่าวนั้นทางพวกเรานั้นมีความยินดีที่จะต้อนรับและก็จะดูแลให้ดีที่สุดนะครับพระท่านนายกรัฐมนตรีก็มีความห่วงใยอย่างยิ่งสำหรับความทุกข์ร้อนของพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่น้ำท่วมนะครับ
มันคงเป็นความรักที่เปลี่ยนคำว่าชีวิตให้ฟังดูมีความหมาย มันคงเป็นความรักที่ทำให้การรอคอยเป็นเรื่องง่ายได้ แม้ว่าเหมือนไม่มีโอกาส แม้ว่าฉันต้องพลาดอะไรมากมายแต่ว่าการรอคอยนี้ก็คุ้มเพราะมีเธอเป็นจุดหมาย จะให้เธอจนกว่าเธอจะรับ บอกรักเธอจนกว่าเธอนั้นจะยอม เธอคือความสุขของฉันถ้าเธอไม่รับมันให้ฉันเริ่มต้นอีกกี่ครั้งก็พร้อมหากสุดท้ายเธอไม่เปลี่ยนใจ ไม่เป็นไรใจฉันก็ไม่ยอมเธอรอให้ฉันหยุดหัวใจคงต้องรอให้โลกหยุดหมุนไปก่อน